Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่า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 อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานเอาให้เรียนเก่ง
อธิษฐานก่อน เป่าเลยเย้แบบนี้
มุกหวยออกเลขอะไรลูก ฮะ
เอาออก
อาจารย์หวยออกเลขอะไร
คืออะไร
ไม่รู้ไม่คนไม่รู้
คืออะไร
ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
เห็นนะ ลอยโย
เอกไทย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เรารู้กันเรารู้กัน ไปนะ ไปเลยแม่ของเองเปิดเลย
เออใช่ พี่ก็ไม่รู้มันคืออะไร
สีคอลีนแน่นอน ต้องคอลีนก็ต้องสีคอลีน
ไม่ได้ไหม อะไรนะใช่นะ
ไม่รู้ลุ้นเอาเอง
ใช่เจ้าภาพคนเดียวเลยอะ
สีคอลีน
โอ้ยเจ้าภาพ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย แกดูสิคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเสื้อ
ของใครวะ
พี่ปานพี่ปานไม่ได้
แกดูสิเสื้อเหรอ เฮ้ย
ได้เสื้อด้วยว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม หุยเสื้อกล้ามหลายหลายตัวเลย
เออได้เสื้อกล้ามหลายตัวเลยอ่ะ
ไปของใคร นี่ไปแล้ว
เดี๋ยวเก็บไว้คนต่อไป
ของน้องเก๊กคืออะไร อยากรู้
เราไม่แน่ใจ เราอยากให้รู้ไม่รู้
พี่น้อยมาให้วะ
อะไรนะ เก๊กรู้ กล่องรองเท้าอะ รองเท้าหรือเปล่า
ไม่ใช่รองเท้า
ไม่ใช่รองเท้า
ไม่ใช่
คืออะไรวะ ของรองเท้าเก๊ก โอ้รองเท้าหรือเปล่า
ไปดังเด็ก
เฮ้ย
เฮ้ยขนม ขนม
เฮ้ยมีการแกกินไปแล้วด้วยอ่ะ
ขนม
เออแกกินไปแล้ว
กินด้วย
จะไปของใครหยิบเลย ของใคร
ของโอปอ
แกกล่อง ขนมพี่ปอ
โอ้โหขนมหลายชั้นมากเลย
ไข่มุกคนเดียวเลย
ขนมจริงไหมไม่ใช่
จริงหรือไม่เปิดออกมาเฮ้ย เฮ้ยกอนดินสอ
เอ้ยมุกเอ้ย
ได้เยอะกว่าของพี่
กองดินสอ จะไปของพี่สุดท้ายแล้ว
ต่อไป
ของพี่สุดท้ายแล้ว
มันต้องมี
เดี๋ยว
มีตังค์ด้วยว่ะ
เฮ้ยตังค์ออกมา100
ตังค์ด้วย
กี่บาทแล้วได้เงินกี่บาทแล้วตอนนี้อ่ะ ไม่ใช่รวมทั้งหมดกี่บาทแล้ว
600เลย
600แล้ว
แล้ว
ได้600แล้ว
เฮ้ยเลย
600
เอ๊ะจากนี้
เปิดให้แกะไม่ใช่เหรอเขาไม่ให้แกะ
แกะดูว่าชอบเปล่าชอบไหม